อ่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะพบกับผมเซลฟุกจัดให้จากร้าน PK Superbike Nonthaburi นะครับ วันนี้ก็พามาชมรถเข้าใหม่ของทางร้านอีกแล้วนะ กับเจ้า Honda CBR 650F ปี 2017 นะครับ ต้องบอกเลยว่าคันนี้ Full Carbon อีกแล้วนะท่านผู้ชม เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาชมรอบคันก่อนเลยมา สีสวยสดงดงามนะครับ แทบไร้ริ้วรอยนะท่านผู้ชม ของแต่งมีอะไรกันบ้าง นี่เลยครับเด่นๆ ชิวหน้าคาร์บอนนะครับ อันนี้ แรปฟิล์มดำนะท่านผู้ชม แล้วก็มีอุดกระจกนะครับ หน้ากากหน้านะ ก็จะเป็นคาร์บอนนะท่านผู้ชม สวยๆ สีล้อนะครับ คันนี้ได้กาดหม้อน้ำนะท่านผู้ชม ใสๆเลย นะ ต่อมา ด้านข้างนี่เลย คาร์บอนอีกแล้วนะ แล้วก็ได้เป็นอกสนามด้วยนะคาร์บอน ทรงสวยๆนะครับ แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยคือท่อ SC Project ปลาย 3 นิ้วนะท่านผู้ชม ลั่นๆเลย แล้วก็บังโคลน หลังนะครับคาร์บอนยันครอบโซ่เลยนะท่านผู้ชม ฉ่ำๆคาร์บอนฉ่ำๆคันนี้ แล้วก็ท้ายนะครับ ก็ยังเป็นคาร์บอน แล้วก็จะมี ตัวพับ ป้ายทะเบียนนะ ไฟเลี้ยวหลังก็แต่ง อันนี้คาร์บอนแม่งฉ่ำจริงท่านผู้ชม แล้วก็กันรอยถังคาร์บอนนะครับ พร้อมกันลื่นด้านข้าง นะ แล้วก็กันรอยฝาถังน้ำมัน นี่ตรงนี้มีติดมาเพิ่มนิดหน่อยนะ นี่เลย หน้าเรือนไมล์ก็ยังเป็นคาร์บอนนะ แล้วก็ตัวนี้โหลดโช้คนะท่านผู้ชม 1 นิ้ว มาหน้าไมล์กันต่อ คันนี้วิ่งอยู่ที่ 36,000 กว่าโลเท่านั้นนะ เดี๋ยวพามาฟังเสียงเครื่องแล้วก็เสียงท่อกันต่อ จึกเดียวติดเลยนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันต่อครับ ปลาย 3 นิ้วนะท่านผู้ชมเสียงเล้าๆสำหรับใครที่สนใจนะ เราจะ ใส่รายละเอียดไว้ในใต้คลิปนะท่านผู้ชม หรือใครอยากติดตามรายละเอียดของแต่ละคันก็ติดตามได้ที่เพจเรา เพจเราก็จะมีชื่อว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย แล้วก็ใครอยากเข้ามาชมตัวจริงนะ ก็พิมพ์ใน Google Map ว่า PK Superbike Nonthaburi นะครับ ร้านเราจะอยู่ตรงแยกปากเกร็ดนนทบุรีนะ ใครกำลังหารถสภาพนางฟ้าอยู่นะ ต้องที่นี่เท่านั้น PK Superbike Nonthaburi วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับ